พวกเราเหล่าริ้วธงสีแสดดำ จริยธรรมดีงามเป็นสง่า ความอดทนคือพลังแห่งศรัทธา สองภาษาเรียนรู้สู่สังคม
การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในด้านการพัฒนางาน พี เอ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายชัยวัฒน์ สกุลวิไล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านสันกลาง มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร ให้ผู้เรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ โดยมีวิสัยทัศน์ วิชาการดี มีภาวะผู้นำ คุณธรรมล้ำหน้า ใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน เปิดทำการเรียนการสอนด้วยกันทั้งหมด สอง ระดับ คือระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา ประเมินตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง รายงานผลการพัฒนางานตามตำแหน่งและวิทยฐานะ หนึ่ง มีภาระด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตลอดจนด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศ.กำหนด เต็มเวลา สอง ภาระด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จะมีการปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีการปฏิบัติการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษา อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างดังนี้ สังเกตการสอนและสะท้อนกลับผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านสันกลาง มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง สามจุดสอง การนำไปปฏิบัติ การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสันกลาง มีการนำระบบ สาม เอส มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษา มีนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก และมีการนำนวัตกรรมไป เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมมาปรับใช้ในสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน มีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณได้แก่ สมาคมผู้ปกครองและครูเอเมก มูลนิธิพญาภิรมย์ภักดี และชุมชนให้ความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียน องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา การมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านสันกลาง องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพการครองตน พึ่งตนเอง ขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบ มีความวิริยะอุตสาหะในงาน ในหน้าที่ ในการบริหารจัดทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด รักและปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายที่กำหนดไว้ กำชับและมุ่งเน้นให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งได้ประพฤติตนและปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และบุคคลทั่วไปอย่างสม่ำเสมอ ส่วนที่สอง ผลที่เกิดขึ้นจากข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการรับการสนับสนุนจากภาครัฐ และภาคเอกชน เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพวิชาการ ให้เป็นไปตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา โดยจัดกระบวนการเรียนการสอน ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสื่อสาร ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง การนำเสนอผลการพัฒนางาน PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ขอขอบพระคุณค่ะ